สวัสดีครับ KiT CHECK-iN นะครับ วันนี้จะพาไปกิน BAR•B•Q PLAZA อยากกินมากเลย มีเซ็ตโปรโมชั่นด้วยสำหรับสมาชิกนะครับ ซึ่งกิจก็เป็นสมาชิกด้วย ไปกินกันเลย ว้าว
ข้าวผัดกระเทียมหนึ่งที่นะคะ
ครับครับ
เธอเอาชุดอะไรอะ value set ใช่ไหมที่เป็นชุดประหยัดหมู
อืม
ค่ะ
เพราะมันมีหลายหน้าอยู่นะเนี่ย
ไม่ใช่ชุดชุดนี่เราเอาชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
เซตอร่อยเต็มเตา
เออชุดเต็มเตาหมู
แล้วพวก Family Set อ๋อ แต่นี่จะไม่ได้ลดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะไม่ได้อยู่ในราคา member
อ๋อ นี่มันจะมีชุดประหยัดหมูอันนี้อีกอะสองร้อยสี่สิบห้า
อ๋ออันนี้อันนี้ก็
จะมีประหยัดหมูกับหมูหมักมิโซะนะคะจะเหมือนกับเซตประหยัดเลยค่ะจะต่างกันแค่ราดน้ำหมักกับไม่ราด
อันนี้ก็ลดเหรอ อ๋ออันนี้ก็ลดเหมือนกันเหรอราคาปกติ
ไม่ลดแต่เป็นราคา
อันนี้จ่ายราคาปกติ
อ๋อก็เอาแค่นั้นไปก่อนเออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปสั่งเพิ่มก็ได้
ก็เดี๋ยวกินกินไปก่อน แล้วเอาข้าวมา
เครื่องดื่มคุณลูกค้าเป็น
เอาข้าวเป็นสองก็ได้ครับ
ข้าวผัดกระเทียมรับเป็นสองที่นะคะ
ข้าวข้าวมีสองแบบใช่ป่ะ อ๋อมีแบบ
มีมีข้าวเปล่าค่ะข้าวเป็นข้าวหอมมะลิค่ะแล้วก็เป็นข้าวผัดกระเทียมข้าวผัดกระเทียมไข่กุ้ง
อ๋อ
เหมือนกับข้าวผัดกระเทียมธรรมดาเลยค่ะแต่ว่า
ผมเอาข้าวหอมมะลิแล้วกัน แล้ว
แค่เลยเป็น
หอมมะลิหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่ง
เป็นข้าวผัดกระเทียมหนึ่งข้าวเปล่าหนึ่งนะคะ
ครับ
น้ำอ่ะ โค้ก
วันนั้นที่เรากินนะ refill เหรอใช่ไหม
เออเครื่องดื่มมันอยู่หน้าไหนนะครับ
เอาเครื่องดื่ม
โค้ก refill ป่ะวันนั้น
เป็นโค้กเป็น refill เป็น refill หมดเลยค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ
เท่าไหร่นะครับโค้ก refill
มีเป็นเป๊ปซี่มีชาลิปตันนะคะ refill สี่สิบเก้าบาทค่ะแล้วก็มีเป็นหมวดน้ำสมุนไพรจะมีเป็นเก๊กฮวยมีอัญชันมะนาวมีชาจีนอูหลงร้อนเย็นจะเป็น refill ห้าสิบห้าบาท
มันก็เอาเป๊ปซี่สิ
อืมน้ำฟรี refill
refill
เป็นเป๊ปซี่ refill สองแก้วเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะคุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เครื่องดื่มคุณลูกค้ารับเป็นเป๊ปซี่ refill สองแก้วนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้ารอรายการอาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะสักครู่นะคะ
ครับ
ครับ
ครับ ว้าว นี่มีชุดผักนะครับหมูน่ากินมาก ด้วยข้าว
ขออนุญาตกินหมูที่จอยให้ใส่ น่ารักกระจุ่มกระจิ๋ม มันหมู อันเท่านี้
ใส่เลย สามชั้น มีหมูนุ่มด้วย หิวไม่พูดไม่จา ก็จะชวนมาได้ น้ำจิ้มนะครับ
เดี๋ยวขอสั่งข้าวผัดกระเทียมครับ ครับ
น้อง ว้าว โอ้อร่อยมาก ฟินไหม
เดี๋ยวเอามันอยู่ที่ขายมึง
เดี๋ยวเพิ่งจะถ่ายแล้วเหรอ
ขออนุญาตปรุงเป๊ปซี่นะคะ
ขอบคุณ น่ากินมาก อร่อยอ่ะ แล้ว ความฟินของเขาแหละ
ให้หมดเลย
ยั่วยั่วมากมันหมู ใส่หมดเลย
ก็จะได้มันจะได้เกรียมจะได้กิน
เออเขาไม่เดินไปด้วยอ่ะเขาคิดว่าเราถ่าย พิซซ่า กะหล่ำรอบที่สี่ <laughs> ใช่หรือเปล่า แล้วก็มาปรุงรสกิน ไม่เหลือเลยจ้า <sighs> อิ่ม กลับกันหมดแล้ว